สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูพี่เปิ้ลจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยวันเด็กและวันครู เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกๆปี และปีนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 เดือนมกราคมค่ะเด็กๆ คำขวัญวันเด็กปีนี้ก็คือ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ความสำคัญของเด็กนะคะ 1. ให้เด็กๆตระหนักถึงหน้าที่ของตนเอง ข้อที่ 2 ปลูกฝังให้เด็กๆมีส่วนร่วมในสังคม และสุดท้ายให้ประชาชนทุกคนเห็นถึงความสำคัญของเด็กค่ะ หน้าที่ของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือไปโรงเรียน ตั้งใจเรียนหนังสือหาความรู้ กรอกน้ำใส่ขวด ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ เก็บของเล่น และกวาดบ้านถูบ้านค่ะเด็กๆ วันครูตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกๆปี และคำขวัญวันครูในปี 2565 นั่นก็คือ พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต ความสำคัญของวันครูนะคะ อย่างแรกเลย ให้เด็กๆระลึกถึงพระคุณของครู ข้อ 2 ให้ครูตระหนักถึงหน้าที่ของตนเอง และสิ่งที่เด็กๆสามารถนำมาไหว้คุณครูนะคะ นั่นก็คือพานไหว้ครู ในพานก็จะมีหญ้าแพรก ดอกมะเขือ ดอกเข็ม และข้าวตอกค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เราก็มาดูหน้าที่ของเด็กๆนะคะ ที่ควรปฏิบัติต่อครู ข้อ 1 รักและเคารพ 2. ตั้งใจเรียนหนังสือ 3. เชื่อฟังคุณครู 4. มีระเบียบวินัย 5. อ่อนน้อมถ่อมตน 6. เป็นเด็กดีค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูพี่เปิ้ลเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย